ต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังไทยคู่ฟ้า รัฐบาลเดินหน้ายกระดับระบบบริการสายด่วนสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ให้เป็นสายด่วนอัจฉริยะ โดยจากเดิมให้บริการเฉพาะการถามตอบและรับเรื่องร้องเรียน จะพัฒนาบริการระบบนัดหมาย นัดพบแพทย์ออนไลน์ ยืนยันตัวตนในการรับบริการที่หน่วยบริการต่างๆ เพิ่มคู่สายบริการและเพิ่มระบบความปลอดภัยทางไซเบอร์ ตลอดจนเพิ่มคู่สายสำหรับหน่วยบริการในการสอบถามการตรวจสอบสิทธิ์ การจ่ายเงิน และสนับสนุนการส่งต่อผู้ป่วย ให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายทุกที่ทุกเวลา ลดเวลารอสายเหลือน้อยกว่า สามสิบ นาที มีระบบบันทึกบริหารและเชื่อมโยงข้อมูล เพื่อให้ผู้รับบริการติดตามและขอข้อมูลได้ง่าย สอดรับกับการขับเคลื่อนนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวค่ะ สื่อสารภารกิจรัฐบาลกับสำนักโฆษก สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี